โอ้ย ครับ จับ ยังหนาตึบนะครับ มีแต่รุ่นนี้แหละหลายคักหลายเนี่ยนะครับ มีแต่รุ่นกำลังเคาะนี่เออ เคาะบ่พี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวเสกคาถาไว้เด้อโอมบังตาบังตาบังตา อย่าให้คำล้นเห็นเด้อบังเอาไว้บังเอาไว้บังเอาไว้ สุดยอดแล้วเพียง นี่อีกครั้งหนึ่งครับ คู่กัน สุดยอด แต่ว่าครั้งนี้ทรง ที่เป็น เป็นบ่ เป็นที่ได้เมียน อืม อมบังตาเลยเด้อ เอาจังใดดี เออนะครับรุ่นนี้หลายขนาดนะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสกคาถา กันคำล้นเห็น เสกคาถาก่อนละกันคำล้นเห็นเด้อพี่น้องอย่ามาเห็นของข่อยเด้ เพียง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  <laughs> นะครับแต่ว่าหังนี้มันสงที่เป็นหังนี่เนี่ย สงสัยอยู่นะครับที่เป็นบ่เป็นน้อนี่ครับหรือสิลองมึง เมียนเลยบ่เอาจังได โอ้ มันก็ยังหนาอยู่เนาะแต่ว่ารอยข้ามน้ำลายหลายอยู่นะครับ อ่ะครับปล่อยก่อนจังใดก็ว่ากันมือหลังนะครับ ครับผมก็สวัสดีเด้อพี่เด้อน้องนะครับบ่ออกบ้านฝนฟ้ากับบ่มานะครับ ออกมาเสียงบึมบั่มบึมบั่มโอ้นะครับเวลาถ่ายจับอึ่งก็บ่ตกนะครับบัดนี้ก็จะมาทำท่าสิตกนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับหลังน้อยๆร้อยหนึ่งนะครับ อยู่ต่ำๆนะครับ เข้าใจผู้เฒ่าบ่ต้องขึ้นต้นไม้ยากเดี๋ยวที่พาไปชมครับพานพึ่งพงทสานประแดกเด้อครับเด้อพานจลาหน้าตา สุดยอดหน้าตา ดี เตรียมเขาเตรียมของพี่น้องเลย เบิ่งก่อนหรือมีหยัง หมวกถุงไม้ถุงมือถุง น้ำบ่ต้องหวังครับน้ำน้ำน้ำบ่มี <laughs> นะครับ ไส้นี่ก็เห็นหลายลังอยู่พี่น้องเลย ก็ตะเวนเอาไส้นี่แหละครับอัน ก็ได้ค่าอันนั้นโอ้เสือกับเปียกเมื่อคืนนี่ บ่ได้เอารถเข้าบ้าน เปียกเบิดครับ หนักแปดกิโล เหม็นๆแบบนี้แหละถึงจะได้บ่เข้ามาหา มันที่ได้บ่ตอดพี่น้อง เอา ทุกอย่างพร้อมไปพี่น้อง ไปเช็ค อ่ะนี่ละ ครบโอเค โอ้ใส่นี่ถ้าว่าเต็มเต็มนี่ก็สองร้อยว่าขาดคือกันเด้ครับพี่น้องเอ้ย นะครับใส่กำลังงาม ดีแต่ว่าบ่ได้ขึ้นต้นไม้เต็มอยู่ผมว่านะครับน่าจะขาว ฝนฝนฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ ใส่กำลังงามละครับ เอาสองร้อยได้อยู่ดอกว่าเนาะครับ ไปพี่น้อง สองร้อยก็เอาเถาะโอ้ควรโลกกบกุ้ม เออ นั่นนะเห็นขาวขาวขาวพี่น้องเอ้ย เห็นแบบนี้ก็ขาวอยู่เด้อครับเด้อ เปิดเต็มแผ่นเลยครับเนี่ย เยอะครับพี่น้องเห็นแบบนี้ก็ขาวอยู่ สุดยอดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหาบอน วางอุปกรณ์ก่อน อ่ะครับตัดตัดตัด โอ้ ปวดไปหน่อยนึงพี่น้องเลย งาม ไปพี่น้องได้แล้ว ครับ หลังน้อยๆร้อยหนึ่ง นี่ ไปหาหมู นะครับ ให้ได้จากกิโลก็ยังเด้อนะครับพอได้อันค่าปลาถอกปลาทูพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าก็ยังดีแท้ยามบ่ออกบ้าน คือยังบ่ตก พอออกบ้านมาบึมบ่ำบึมบ่ำเว้ย นะครับ ธุรกิจยามคืนก็บ่ได้เฮ็ด กบอึ่งก็บ่ได้หา อ่ะวางก่อนพี่น้องโอ้เปียกเปียกเปียก ครับ เดี๋ยว ใส่ถุงเลยหรือว่านี่ กันน้ำฝนพร้อม เปียกบ่นี่ เปียกดอก เก็บเขาเก็บของพี่น้อง ไม่ได้ลืมหยังดอก โอเคพี่น้องครับไปต่อ ที่ได้ย้อนกลับมาป่านี้นะครับ อ่าป่านี้เป็นป่าอะไรเอ่ยนะครับผมจะบอกให้นะครับป่านี้เป็นป่าผึ้งที่ดังที่สุดในนครราชสีมาหรือว่าดังที่สุดในโคราชนี่แหละครับเออนะครับป่านี่เป็นป่าที่เลื่องลือมากนะครับเขาบอกว่าอึ่งนี่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็อ่าเรียกว่าสิบกว่าตัวเนี่ยนะครับเอ่อกิโลหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาเจอนี่แหละครับ อ่าพันแบงค์นะครับบอกธุรกิจกลางวันบ่คือว่าไปหาเฮ็ดธุรกิจกลางคืนธุรกิจมืดเถอะไปหลังเทียสีลุ่งนะครับนัดกับพันมอสพันมอสก็อยู่ข้างในนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับเด้อเออสะดวกช่องทางไหนก็เรียนเชิญนะครับเออจะเป็นอ่า เฟซบุ๊ก YouTube นะครับหรือจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับคลิปเรียวหรือว่าจะเป็นทาวซานประแดกแฟนเพจก็ติดตามมาเดี๋ยวเข้าไปตามหาพันมอสนะครับพันมอสอันนู่นน่ะซุกอยู่ในป่านะครับกลัวเขาแย่งจับ ครับผมผมก็เข้ามาตามหาพันมอสกับพันแบงนะครับพันแบงนำทางถ้ามาเองนี่สงสัยเข้ามาบ่ถือหรอกครับนู่นน่ะ บรรยากาศมีอันกองไฟพร้อมเด้นั่นน่ะโอ้ยังดีเลยพันมอสเนาะปิกนิกปิกนิกกะว่าจังไดมื้อนี้บ่ได้กินอึ่งก็ต้มมาม่าเทนะครับพี่น้องเอ้ย เอานะครับจังไดจะได้เห็นหน้าอึ่งหนองเต็งบ่นะครับก็ลืมบอกไปป่านี้เป็นป่าหนองเต็งนะครับอยู่แถวแถวสนามบินอันพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภออันอันท่าช้างท่าช้างนะครับ โอ้เอา ไปพี่น้อง ตามเข้าไปครับไก่เข้าไปได้หรอกหลงเคยหลงแล้วบ่แม่นว่าบ่เคย <laughs> โอ้ได้หม้อต้มคือกันครับ นี่นะครับขนาดเซียนเซียนก็ยังได้สิบตัวเขาก็ได้เจ็ดตัวแปดตัวนี่ก็แสดงว่าอันน้องๆเซียนคือกันแล้ววะเนาะ ขนาดเซียนเขายังอันเจ้าปลาเจ้านั่นเขาก็ยังได้เป็นสิบเขาก็ได้เป็นเจ็ดแปดตัวนี่ก็น้องเซียนแล้วเว้ย คืออยู่คืออยู่ครับพี่น้อง ได้ต้มอยู่ครับเห็นว่าก็ได้ แคมคนหาผึ่งครับพี่น้อง ดังไฟไว้อันต้มมาม่ากิน รอบแรกพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไปเดินอีกรอบนึงครับ เสียงว่าอัน เจ้าทินก็บอกว่า อึ่งมันตื่นอันไฟครับมันที่ออกดึกนะครับผู้ลงคนนี่เขาเฝ้าถึงที่สองที่สามพุ่นละครับพี่น้อง ถ้าฝนลิ้นนี่โอ้สุดยอดเขาว่านะครับ ครับพี่น้องอันเจ้าทินมาแล้วครับ พานออดมอด
ถ้าขาดหมอนี่ตายครับ
นะครับเออนะครับมีไงมีลีอยู่ข้างหลังนะครับโอ้นั่น โอ้ยังเซียนเด้นะครับเห็นว่าแบบนั้นนะครับขุบมับขุบมับขุบมับเลยครับโอ้นะครับอันอันจังใดเซียนหนองสิงนี่เซียนจักรลาดนี่อายอ่ะมีไงมีขุบมับขุบมับขุบมับได้ไรแม่ว่าไปเปิดดูตอนเช้าโอ้มันคือใหญ่ดีไข่พร้อมแต่มันสักๆว่าวันนั้น <laughs> ไฟมันเบิด <laughs> โอ้
กุบละบ่
กุบมันละ <laughs> อู้มันจะหาว่าแบบถ้ามีคนทำแซ่บนั่นน่ะแม่แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยเขาทำให้กินเรื่อย แต่ยังคักนะครับนี่ฝีมือเติบด้วยนี่แม่บ่ธรรมดาดินี่ มาดมื่นเท่านี่มาแต่เช้าเลยนะครับบ่แม่นคนมาซื้อเด้ครับ มานั่งถามย่ำใดเจ้าจะกินข่อยจะกินน้ำ นะครับ นี่ครับเจ้าป่าถึงบอกโอ้บ่พอใส่เลยถุง <laughs> นะครับอืม
กรอบกรอบใบไม้ใส่ไปหลายๆโอ้เจ้าไปเอามาจากทางใดวะโอ้ข้างในนู่นเลยว่าเข้ากันตามลุ่มๆ
เอออะ ได้ต้มได้ต้มพี่น้องเอ้ยนะครับ ธุรกิจยามเว้นก็บ่คือยามคืนธุรกิจมืดก็โอ้ยนะครับซ้ำกันครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินนะครับบ้านเฮานี่หาหยังก็ได้กินนะครับ เออเอา เอาละพอได้อยู่ได้กินก็เอาพี่น้องเอ้ยนะครับว่าอึ่งจะออกดึกนะครับนี่ก็ดึกแล้วล่ะมันคือจะบ่ออกกินละนะครับแต่พันแบ่งบอกมันจะออกตีสี่โอ้บ่ถ่าแล้ว <laughs> เออ อ๋อพี่น้องครับจังใดก็พอได้ต้มคนละหม้อนะครับเออพอได้สดน้ำอยู่นะครับเออ ถามเขาถามเขากันแล้วครับเป็นจังใดมาจังใดจีนอนเฝ้าหรือว่าจะกลับบ้านนะครับ
เอ้าจะกลับบ้านหรือว่าจะไปอยู่ต่อ
ไปที่ไหน